อาจารย์ครับเขาบอกว่า เอาขวดน้ำมากรอกน้ำเย็นครับอาจารย์ฮะจากตู้เย็นของมัสยิด ไปกินข้างนอกได้ไหมหรือต้องกินเฉพาะแค่ในบริเวณมัสยิดเท่านั้นครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะ
ว่ามัสยิดเขามีน้ำบริการเนี่ยเครื่อง
ก็พี่น้องลองถามคณะกรรมการว่าที่เขาติดตั้งเครื่องอะไรเครื่องทำความเย็นเครื่องทำน้ำเย็นเนี่ย
เย็น เนี่ยเครื่องทำน้ำเย็นเนี่ยครับ
เขาต้องการจะบริการใครแต่ก็บอกเขาบริการนักเรียนที่มาเรียนหนังสือหรือผู้มาละหมาดวันศุกร์ละหมาด5เวลามันก็เป็นสิทธิ์ของบุคคลเหล่านั้นที่เขาจะใช้ก็สงวนเอาไว้
ครับ
แต่ถ้าก็บอกบริการบุคคลทั่วไปด้วยใครมาก็กดกินกดอะไรก็ได้เพราะมีคนเขาว่ากราฟมาอะไรมาก็มัสยิดเปิดอนุญาตให้ ก็ถ้าเข้าใจกันแบบนี้มันอยู่ที่เจตนารมณ์ในการให้บริการของมัสยิดเพราะบางทีเนี่ยเขาทางมัสยิดเขาก็สงวนเอาไว้นะครับมาเนี่ยเขาให้ดื่มกินเฉพาะนักเรียนไม่ได้ให้เฉพาะบุคคลทั่วไปอะไรแบบนั้นเราก็ดูตามเจตนาดูตามนโยบายของทางมัสยิดถ้ามัสยิดบอกว่าอ้าวใครมาจะมาเล่นกีฬามาอะไรเอามากินไม่มีปัญหาอะไรเป็นของมัสยิดของส่วนรวม ก็อยู่ที่เจตนาของคณะกรรมการว่าเขาตั้งไว้ตู้น้ำเย็นไว้นะบริการใครบ้างนะถ้าเขาบอกเขาบริการเฉพาะแค่นักเรียนถ้าเราจะไปขอไปดื่มก็ขออนุญาตเขา
ครับ
นะเขาไม่หวงหรอกครับเรื่องน้ำดื่มนะในมัสยิดนะไม่หวงแต่ว่าอย่าไปทำเลอะเทอะก็แล้วกัน นะบางคนก็ไปกดล้างหน้าล้างตาล้างมือบางคนผมเคยเห็นบางทีเนี่ยอะไรล่ะเอาไอ้ ถ้วยเอาจานอะไรไปอาศัยล้างด้วยนะมันก็กลายเป็นเศษอาหารไปตกไปค้างอยู่นะเรามีอะไรกินกินเสร็จแล้วไปกินน้ำแล้วบ้วนปากก็บ้วนลงตรงนั้นนั่นแหละมันก็กลายเป็นสกปรกก็มีและโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าทรัพย์สินของมัสยิดเนี่ยคนที่จะดูแลบำรุงรักษาเนี่ยน้อย
อืม ครับ
อะไรก็โยนตัวเสียเดี๋ยวไปตัวเสียทำตัวเสียทำแต่ว่าเวลาไปทำสกปรกนะหลายคนไปทำสกปรก นะบางคนกินแล้วแก้วถือแก้วไปด้วยเลย เห็นไหมคนต่อมาไม่มีแก้วแล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม
ก็ต้องช่วยกันดูแลนะระเบียบวินัยต่างๆในเมื่อมัสยิดเขามีบริการแล้วเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะตามสมควรอย่าไปว่า อะไรก็ไปกดที่มัสยิดบ้านอาจารย์รอมฎอนอยู่ข้างก็ไปกดของมัสยิดมาใครก็ไปกดของมัสยิดมา
อืม อืม
กลายเป็นภาระค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าน้ำเพิ่มขึ้นมา
ค่าน้ำ ทุกเดือน
แล้วก็ดูตามความเหมาะสมกันแล้วกันนะผมเคยเห็น โดนตำรวจเตือน นะร้านมันเป็นร้านขายของร้านทำกับข้าวแล้วก็ตรงหน้าร้านมันก็จะมีไอ้อะไรล่ะศาลาผู้โดยสารน่ะ
อืม ครับ
บางจุดเนี่ยเขาจะมีไอ้ตู้ไอ้เป็นแท่งขึ้นมาแล้วก็มีกดน้ำเย็นได้ที่ว่าเอาปากไปรอกินเนี่ยนะ
อืม ครับอาๆๆ
นั่นแหละเอาเกลอนมาใส่เลย เกลอนมาก็ใส่กับ
เออ
ไปปรุงอาหารในร้านตัวเองก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำ
อ๋อ อืม
ตำรวจเขาเตือน นะเคยออกสะเก็ดข่าวด้วยอะไรตอนนั้นนะครับ
โอ้โฮ